สวัสดียามเช้าครับผม
เราจะไปร้านอะไรนะ
The Common ศาลาแดง มันไม่ใช่ร้านมันเป็นแบบ Community Mall อะไรอย่างงี้ป่ะบางคนเรียกว่าร้านแบบอย่างกับร้านชำ
นั่นแหละ
โอเค
อันนั้นแหละ นานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้มาวิ่งที่สวนลุมนะ
อุ้ยนาน
นานมาก
ไม่รู้ล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะเออจำไม่ได้เลยอ่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรมที่เราจะไปร่วมกับเขา ก็คือ
อ่า
adizero Pro 4
Sneaker on Site เขาเปิดให้ test รองเท้า
ถูกต้อง
เราก็เลยแบบเออมาจอยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าผมเดินท่าทางแปลกๆมากเลยนะครับ
ทำไมครับ
เราทำเด้ง
นี่ เอ้ยแต่รองเท้าเว้ย นี่ผมให้ดู
เนี่ยเหรอ
แม่งเปื้อนง่ายมาก นี่ฮะ จุดนัดหมายครับ The Common ศาลาแดงครับ มาคนแรกเลยเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ where2run ครับ วิ่งมาจากขอนแก่นครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงนี้ก่อนแล้วเราก็จะวิ่งไปที่สวนลุมนะ แล้วก็ไปดูกันว่าเพื่อนๆ รู้สึกยังไงบ้างมาลองโปร4อะไรประมาณนี้ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห บรรยากาศ
มันเหมือนว่าจะไม่มีคนวิ่งเพจ5 ฮัลโหล
อ๋อไม่เป็นไรสบายสบาย
เดี๋ยวซาวเสียงก่อน
โอเค โอ้นี่ครับโปร4ฮะ มีของตลอด
Pro Evo 1 ครับ ใสเหมือนกางเกงในเด็กอนุบาลใสยังกับมุ้ง
กล้องโฟกัสไม่ได้เลยแบบใส
เหรอใสมาก
ก็บอกกันไม่ได้ ใส่เกิน
อันนี้คือ Evo นะครับ ความใสฮะ อาจารย์เต้ยบอกว่าใสเหมือนอะไรนะฮะ
แป้งแหนมเนือง
เหมือนแป้งแหนมเนืองครับ มีน้ำจิ้มก็แดกแม่งเลย
ห้ามโดนน้ำนะแป้งแอบเนี่ย
ห้ามโดนนะแป้งแหนมเนือง
ใช่ ไงความรู้สึกจะแน่นๆกว่านะจะแน่นกว่า
แน่นกว่า
มันจะแน่นกว่า ตัวนี้จะนุ่มเด้งกว่า
แต่ว่าหน้ามันปิ้งกว่า
เขาบอกห้ามเปรียบเทียบนะครับ เพราะต้องการขายทุกรุ่น พวกมึงซื้อทุกรุ่น บอกเลยนะ ซื้อให้ครบให้หมด พวกผมจะได้มีอยู่มีกินต่อไป หากคุณต้องการรีดผ้าให้เรียบนะครับ
Pro Evo
เตารีด
เตารีดแน่นอน เรียบกิ๊บเลย
<laughs> คือ Adidas Evo SL ผมชอบใส่เข้าไปนี่แบบโคตรแจ๋วเลยอ่ะ ดีอ่ะ ส่วนตัวนั้นก็คือ Pro 4 นะครับ ก็จะเด้งมากเลยอ่ะ ส่วนตัวนี้ไอ้มุ้งเนี่ยฮะ อันนี้คือ Pro Evo 1 อันนี้เด้งเกินมนุษย์มนาครับ ก็นะ
ทั้งเด้งทั้งซิ่ง
พังเด้งยังซิ่งหน้ากลิ้ง
หน้ากลิ้งด้วย
อันนี้คืออย่างว่าแหละมันคือท็อปสุดแล้วก็เนาะมันก็แพงไปว่ะไม่ไหวว่ะ ส่วนตัวนี้คือ Prime X2
ตัวนี้น่าจะหนักสุดนะ
Prime X2 คือมันกี่แผ่นอยู่ข้างในเนี่ย มันใช่ไหม2แผ่นป่ะ
สองชั้นหรือ
2ชั้นเนาะมันหนามากเลยอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
มันคนละชนิดกันกับข้างบนกับข้างล่าง
ถ้าเทียบกับ Pro 3แล้วก็ เรื่องแรกเลยก็คือ วัสดุเนาะ material เนาะ fitting อะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ผมว่าดีกว่ามาก
นี่ผมใช้มากี่โลแล้วอันนี้ ก็1มาราธอนกับอีก100 เมตร อีก100 เมตรอ่ะ100 เมตรคืออะไร วันแรกลองไปประมาณ100 เมตรตรงสวนรถไฟ แล้วก็เอาไปลงมาราธอนที่โคจิ นี่ลงใช้ตรงไซส์ไหม คู่นี้ตรงไซส์คู่นี้ได้มาตรงไซส์แต่ว่าควรบวกครึ่งไซส์ ควรบวกครึ่งไซส์ ควรบวกครึ่งไซส์
เรากำลังจะเดินไปสวนลุมนะครับ แล้วก็จะไปเริ่มทำกิจกรรม วิ่งนะ วิ่ง 5 โล 2 รอบที่สวนลุมนะฮะเดี๋ยวจะไปถามเพื่อนๆว่าใส่ลองแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงฮะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดู อ๋อ ทุกคนยืดเหยียดกันหมดเลยนะเนี่ย
อย่าเพิ่งยืดดิยังไม่วิ่ง
นี่เป็น ยังไม่วิ่ง
วิ่งก่อนไหม
ยืด เหยียดกันก่อนเลยอันดับแรก
คุมแถวข้างหลังให้
ใช่
แล้วเดี๋ยวผมทิ้งปุ๊บไปเลย
ทำไมมันกลายเป็นเราได้มาอยู่ข้างหน้าวะ เขินๆเนี่ย
ปกติวิ่งไหนครับเนี่ย
วิ่งที่นี่แหละครับ
วิ่งที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ปกติวิ่งเพจอะไรยังไงฮะ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่
โปรแกรมครับใช่ครับ
มีเป้าหมายจะไปวิ่งที่ไหนไหมครับ ปีหน้า
ยังไม่มีครับซ้อมเก็บระยะไปก่อนครับ
โอเค
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่อโดครับ
ชื่อโดเนาะโอเค อันนี้เป็นเพื่อนโดไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มาเจอกันที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อปกติวิ่งที่ไหนครับผม
วิ่งที่เนี่ยครับ
อ๋อ มีที่อื่นอีกไหมชอบวิ่งที่อื่นอีกไหม
ก
หรือ็
สนามเทพบ้างอะไรเงี้ยครับ
สนามเทพบ้างเนาะ
คอร์ดอะไรเงี้ย
โอ้โหคนในเมืองว่ะ
มีเป้าหมายไปวิ่งที่ไหนไหมครับ
เดี๋ยวไปลงโพคาลีครับ
นี่พูดลอยๆไม่ได้แล้วต้องมีหลักฐาน ไหลๆครับ
มันลองของเขาแล้วคุณต้องพูดแล้วแหละ
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับ
เอ็มบอกว่าไหลๆนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ลองครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
Pro 4ครั้งแรกครับ
สุดยอดแล้ว Pro 3ล่ะได้ลองไหม
ได้ใส่อยู่ครับผม
ชอบไหมครับ Pro 3
มันกัดผมอะ <laughs> ตรงข้างบนตรงนี้
ตรงไหนกัดตรงไหน เหมือนกันเลย
ยอดนิยมจริงๆใช่
ตัวนี้เป็นไง
ตัวนี้นุ่มดีครับ
สบายด้วยนะ
สบายตั้งแต่ลองใส่เลย
นี่โอเค
แต่ว่า ผมกำลังรู้สึกว่า มันยวบยาบอะ
ยอบยาบใช่ไหม
ใช่
ก็ตอนนี้เราจ็อกไงมันทิ้งตัวไง
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่
<laughs> น้องมันไม่ยอมให้วิ่งช้าหรอก
งั้นเดี๋ยวรอบสุดท้ายเราจะพามายวบยาบนะ
ครับผม
โอเค
ไม่ทันแน่เลยต้องลองดู
สนุกสนุก
เดือนละสี่
สัมภาษณ์หน่อยครับพี่ พี่ครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ไม่ไหวเหนื่อย สัมภาษณ์ว่า
รองเท้าคู่นี้เป็นไงบ้างครับโปร4ครับ
ต้องดูดีๆว่า มันใช่สีที่เราอยากได้หรือยัง เพราะถ้าเรา บุ่มบ่าม เดี๋ยวมันมีสีใหม่ออกมาเนี่ย
เออว่ะ
ชิบหายเลย
เออจริง
เฮ้ยคุณเหมือนมีคนซื้อโปร3 2 สีก่อนโปร4 ออกป่ะพี่
นี่ฮะ นี่ฮะ ที่หนึ่งจาก
ใช่ไหม
out run นะครับ
ใช่ไหมสองคู่อ่ะ
กูซื้อสีบอสตันไอ้กูซื้อสีเบอร์ลิน
ก็ เรื่องสีนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า
ซื้อทำไมวะ
สีขาวล้วนเนี่ยมันก็สวย
พี่ซื้อสองคู่เลยไง
แต่มันก็เปื้อนพอมันเปื้อนมันเช็ดออกยาก อันนี้เราก็เผื่อเราได้ลองใช้ก่อนเราก็เลยรู้ละว่ามันเปื้อนจริงๆยังไงลองดูว่ามีสีอะไรบ้างนะ
พี่หนุ่มเปิดแล้วซักออกไหมพี่ ซักออกไหมสีขาว
สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับ
ดีค่ะเด้งมาก
อ้า
ลื่นไหล
วดีเด้งมาก เฮ้ยอะไรเนี่ยทำงาน เปรียบเทียบกับคู่อื่นๆแล้วดีขึ้นไหม
โอ้ยใส่ไม่กี่คู่เองอ่ะ
ใส่ไม่กี่คู่อ่ะก็เปรียบเทียบกับที่มีก็ได้
ดีขึ้นดีขึ้นไหลๆไปเรื่อย
ไหลๆไปเรื่อยๆเด้งเยอะไหม
ๆเด้งมากยืนนิ่งๆยืนไม่ได้เลย
รู้สึกว่าเด้งมาก นี่ ยืนนิ่งๆยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้เลยแบบต้องออกตัว
ต้องออกตัว
ใช่
สุดยอดสุดยอด
ยืนตรงๆไม่ได้ค่ะ
แสดงว่าพิจารณาได้ ว่า ซื้อไม่ซื้อต้องไปคิดอีกทีใช่ไหม
ค่อนจะโดนนะคะ
ก็นี่ไงโดนละเรียบร้อย
เนี่ยเหมือนว่าอยู่ป้ายยาทุกคนก็แบบ
ใช่ไหมทุกคนกล่อมสมองเนาะ
ทุกคนป้ายยาแบบว่า
โอเค
เด้งมากเด้งมาก
โอเคปกติวิ่งที่ไหนครับ
มีสวนลุมบ้างแล้วก็แถวสายสองค่ะ
มีที่วิ่งที่นี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ รองเท้าโอเคไหม
ดีดมากเลยค่ะ
ดีดมากอ๋อปกติวิ่งความเร็วประมาณนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบได้เลยว่าคู่นี้ค่อนข้างจะเด้ง
ใช่วิ่งแล้วก็โอเคเลย
โอเคมีคู่อื่นอีกไหมที่ใส่ Adidas เงี้ยมีไหม
อันนี้เอาจริงเพิ่งเคยลอง
เพิ่งเคยลอง แล้วก็มาลองรู้สึกว่าโอเคเนาะ
ใช่ประทับใจเลยค่ะ
ประทับใจ ปกติวิ่งความเร็วประมาณนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นชัดเจนว่ามัน
มันดีด
ก็ควรจะดีขึ้นเนาะ
ใช่แล้วมันเหมือนมันไม่ค่อยเหนื่อยด้วย
โอเค ไม่ค่อยเหนื่อยด้วยนะสุดยอดเลยโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
test รองเท้าเนาะก็ประมาณนี้เนาะ ครึ่งชั่วโมง test เบาๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเสร็จ เรากลับไปคอมมอนครับ
ไปกิน
ไปดื่มกาแฟ
ดื่มกาแฟ
มี ขวดซอง
ทดลองและหลังจากนั้น
หลังจากนั้นพูดออกอากาศไม่ได้
เอ้ย ทำไมมันอินดิวไปทางนั้นวะ แรงไม่แรงวิ่งถอยหลังได้พี่ วิ่งถอยหลังถ่ายวิดีโอได้
เอา
สบายสบายเลยอ่ะแบบวิ่งถ่ายวิดีโอได้เลยดูโอ้แบบ จริงสบายรองเท้าโคตร
เป็นเพราะรองเท้า
เป็นเพราะรองเท้าไม่ใช่คน
เอาวิ่งขาเดียววิ่งขาเดียว
โอ้พอเถอะ ครับเดี๋ยว ผม จะลองรองเท้านะครับก็ อาจจะวิ่งเร็วสักนิดนึงเนาะรอบหนึ่งสวนลุมครับ ก็นี่ฮะคนที่จะวิ่งไปกับผม เขาจะ ลองรองเท้าไปกับผมว่า รองเท้าแรงๆเป็นไงลองวิ่งให้มันได้ tempo สักหน่อยนะครับ ก็ มีท่านที่มาลองรองเท้าแล้วก็อยากจะลองวิ่งเร็วๆบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไง นี่ฮะ ก็อาจารย์เต้ยก็จะเป็น คนนำไปนะครับสักพักผมก็จะกระชากให้มันตายไปเลยนะ เขาต้องการจะลองรองเท้า โอ้ยสวยมากเลยภาพนี้ โอเคตอนนี้เราวิ่ง5ถ้วน กำลังดีเลยดีขึ้นไหม
เยอะครับ
เนาะวิ่งเร็วขึ้นจะดีขึ้นเนาะ
เยอะเลยครับ มันคงขึ้น ไม่ยวบแล้ว
นู่นครับข้างหน้าขาแรงจัดครับ test ครับ test pace 4แล้วครับ ไปแล้วฮะเอาก็เดี๋ยวเราค่อยกดไปตอนท้ายๆเนาะ
ได้ครับ
จะได้ลองรองเท้าดีๆครับนี่ครับสองคนข้างหน้าตอนนี้ วิ่งอยู่ที่425นะครับ เขาก็ลองรองเท้าจริงจังเนาะ ผมต้องลองอย่างนี้ ยอดเยี่ยมเลยครับ เอา4ถ้วนแล้วครับปล่อยเข้าไปดีกว่าครับพี่44นี่เท่าไหร่42นี่42สุดยอดฮะ ถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน ไปด้วยกันได้นะ แต่ถ้าเขาเร็วกว่านี้ มึงไปเองเลยนะครับ สุดยอดครับ สองท่านนี้ ลองของจริง โอ้ เรียบร้อยครับ
ยิ่งเร็วยิ่งแรงครับ
นี่ฮะ
รองเท้านะครับ
นะโอเค
รองเท้านะ
พูดดีๆเท่าไหร่เมื่อกี้32ป่ะ
ศูนย์กว่า305
305ก็ถ้าเลี้ยวจักรยานนะคราวหน้า ยิ่งกดยิ่งส่งใช่ไหมมันลึกเนาะน้องเตวิ่งดีมากน้องเตวิ่งมา32อ่ะสุดยอดเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ตอนแรกจะไม่มีเหงื่อ ไม่เหงื่อเลย
เอามาลองก็ต้องได้ลองเนาะ
นี่ครับโฉมหน้ากลุ่มที่วิ่งเพจเร็วหน่อยนะอยู่ด้านหน้านะครับ ขอคนละ1คำครับกับโปร4
เร็วแบบเพอๆครับ 8,000 บาทครับ
โอเค
อร่อยครับ
อร่อย
ของมันต้องมี
1คำครับกับโปร4
ค่ะ
ตัวนี้ break in ไปแล้ว ตัวนี้ดีแล้ว เนี่ย break in แล้วตัวนี้ยังนะ
เฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย
ปกติ
ปกติ
ไม่ปกติเลย
เหรอ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
สบายกี่รอบ
สองรอบ ผมดูวิดีโอแล้วหน้ายิ้มอ่ะมันไม่ใช่หน้าอย่างเงี้ย
คืออะไรวะ
โปร3แฟนเก่าทำไงดีไม่จริงนะนี่โม
เหนื่อยร้ายกูอ่ะ
ลองโปร4เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมลองมา3 ครั้งแล้วครับ ซื้อครับ
เคยลองชอบค่ะ มันวิ่งเร็วกว่าปกติ มัน support อะค่ะ
นุ่มเด้งใช่ไหมโอเค ครับ
เหมือนกันค่ะรู้สึก support ดีแล้วก็เด้งวิ่งได้เร็วกว่า
ปกติใส่อะไรซ้อมอ่ะ
ใส่ On ค่ะ On Slim 3แล้วก็นอด้า 001
ค่ะ เหมือนกัน
8,000 บาทซื้อไหม
เพิ่งเริ่มวิ่งก็เลยคิดว่าถ้าวิ่งจนแบบ
อีก2 เดือนอีก2 เดือนค่อยว่ากัน
โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องมาจากอีกค่าย
น้องมาจากค่ายไหน
เฮ้ยเหี้ยไม่พูดดิกูยัง
RS หรือแกมมี่
RS หรือแกมมี่
ลาดพร้าวหรือว่าอโศก
ตกลงต้องมีไหมเนี่ยคุณ
ผมก็ต้องมี
นี่โอเคคุณต้องการคำนี้แหละ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างลอง Pro 4แล้ว
นุ่มเด้งมากครับดีเด้งสบาย
ดีมากเลยประทับใจมากเลยค่ะ
ลองครั้งแรกเลยไหมครับ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
ชอบเลย
หลังจากนี้จะพิจารณาไหมครับ
เก็บไว้พิจารณา
เก็บไว้พิจารณา
ใช่ครับ
โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับกับงานวิ่งกับ SOS Run Club นะเป็นการทดลอง Adios Pro 4 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาลองรองเท้ากันแล้วก็รีวิวว่าเป็นยังไงนะครับ หลายคนก็บอกว่าชอบนะครับกับตัว Adios Pro 4 เนาะซึ่งก็เป็นไงครับบรรยากาศคุณได้มาร่วม Run Club ที่กรุงเทพนะ
ใช่
ชอบไหม
หมายถึง run club ใช่ไหมไม่ใช่หมายถึงรองเท้ารองเท้าช่างมันเถอะ run club ก็น่าสนใจดีเพราะว่ามันเราก็วิ่งคนเดียวจะเหงาได้นะใช่ไหมแล้วก็วิ่งเสร็จก็กลับมากินกาแฟอะไรกับเพื่อนๆเยอะๆก็ดีนะ
ใช่ใช่ซึ่งก็จริงๆก็เป็นเทรนด์ปัจจุบันนี้เนาะที่พอจะต้องมีกลุ่มเพื่อแบบออกมาวิ่งกันอะไรอย่างเงี้ยมาสังสรรค์กันมา community กันเนาะ
หาเรื่องทำเสื้อเสียเงินกัน
ใช่
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่คนต่างจังหวัดอย่างเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆ เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ยังเป็นกลุ่มวิ่งอ่ะเขาเรียกว่ากลุ่มวิ่ง
เป็นทีมไป
จะเป็นทีมไปอาจจะไม่ได้มีแบบมี run club มี community mall อะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าที่กรุงเทพเขาทำอะไรยังไงกันนะ
ก็รวมกันทำออกกำลังกายมันก็ดีแหละ
ดีแหละดีแหละ
เพื่อจะได้เจอเขาเรียกว่าอะไรได้เจอเพื่อนใหม่ๆ
ใช่
ก็ดีเหมือนกัน
ส่วนเรื่อง Pro 4 เพื่อนๆก็ไปลองดูแล้วกันดูจาก feedback ในวิดีโอก็คงจะรู้ว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเนาะกับตัวนี้ เพราะว่าความนุ่มความเด้งความสบายของมันนะครับอ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีบรรยากาศอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะในคลิปต่อไปโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ